เมื่อมีคน เอช พี น้อย แล้วกำลังวาร์ปกลับบ้านจีออน
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายเทียนห่างยางแนบแฝบตาย ไฟไม่จ่ายไดสตาร์ทพัง ข้อสอบมี สี่สิบ ข้อ แต่ผมทำได้ สี่สิบเอ็ด ข้อ
Love me like you do, love, love, love me like you do.
ผีฝรั่ง ผีญี่ปุ่น ผีไทย กูด กูจอบ หมอบอกให้ทานอาหารอ่อนๆ เราเลยถามว่าเด็กมปลายได้ไหม อ่อนไปเจ้อ่อนไป เด็กป หก เอามีดสปาร์ต้าคอเพื่อนรักสัมภาษณ์อยากได้เนตรกระจกเงาหมื่นบุปผา What the fuck สกอยอายุ สิบสอง สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก แม่อายุ สิบสอง แต่เล่นของใหญ่ใหญ่ มึงควรเก็บไปแดกเองที่บ้าน เลือกไม่ได้ทุกอย่าง หยิบไม่ได้ ฉิมเหรอ ฉิมไม่ได้ จับไม่ได้ บีบไม่ได้ คลำไม่ได้ นะจ๊ะ จบปะ มึงเก็บไว้ขายเองที่บ้านนะจริงๆเมื่อลูกสาวพาแฟนหนุ่มมาบ้าน เมื่อลูกชายพาแฟนสาวมาบ้าน หน้าตาพ่อมันแปลกๆแฮะ เป็นแท้งภาษาอะไรไม่กันแคลรี่
กูพยายามแล้วแต่แครี่เหี้ยอะไรเดินไปเปิดก่อนกู